วิดีโอนะ ให้พี่โอปอดู เริ่มเลย พูดเลย พูดเลย
Hello, good evening. My name is Yada Punsikon. My nickname is Om. I'm from room 26.
Yeah. And then
How old are you?
I'm 18 years old.
18 years old. And then so where do you live in house?
Ratchaburi.
Ratchaburi.
And I mean, where are you stay?
Dormitory or
Dormitory
หอหรือว่าบ้าน
No, round trip. Round trip.
อ่าไปกลับ
อ๋อ Really?
It's so far.
By Van?
By
By motorcycle.
Really?
ราชบุรีนะ
อยู่ที่ไหนของราชบุรี
บ้านโป่ง
อ๋อโอเค
ประมาณโป่งก็ไม่ก็เกือบประมาณเกือบ 20 กิโลก็เกือบก็เหมือนกูมาบ้านแค่นั้นเอง
ไม่เยอะหรอก
ประมาณ
ก็ได้อยู่
So ถ้าหนูได้เป็นมันจะต้องเลิกดึก
ใช่ลูก
ซึ่งพี่ไม่อยากให้หนูกลับไปกลับเองอย่างนี้เลย ถ้าได้เป็นนะ หนูจะจัดการยังไงเพราะว่ามันต้องเลิกดึกเพราะมันต้องซ้อม
ที่บ้านอ่ะจะว่าไปด้วย
ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงแน่นอนค่ะเพราะว่าไปกับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่
แล้ววันนี้ว่าหรือยังเย็นแล้ว
ใช่หนูก็บอกแม่แล้วว่าเดี๋ยวกลับเย็นนะ
แล้วอยากเป็นไหม
เพราะว่า เพราะว่าวันถ้าสมมติหนูได้เป็นใช่ไหมอ่ะใครพูด
ได้ได้ได้
อ่ะถ้าสมมติหนูได้เป็นใช่ไหมลูกหนูก็ต้องซ้อมใช่ไหมอ่ะสมมติเลิกเรียนปุ๊บหนูซ้อมถึงถ้าสมมติพี่ซ้อมกันเองนะประมาณ2 ทุ่มแต่ถ้าสมมติว่าหนูต้องไปเข้ากองหนูต้องเข้าแต่5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มและบางครั้งคือถ้าอยู่กับกองเนี่ยกองเขาจะไม่ได้สอบพวกแบบว่าความสามารถพิเศษและตอบคำถามกองเขาจะสอบพวกบุคลิกภาพการเดินแล้วก็blocking แค่นั้น เราต้องมา train กันต่อถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรเงี้ยคือมันดึกมากใช่คือยังไงพ่อแม่แล้วก็
อืม
ทางระยะทางด้วยเนี่ยแหละสิ่งที่
พี่ก็เลยอยากรู้ว่าหนูจะแก้ไขปัญหายังไง เพราะว่าเรื่องการเดินหนูโอเค มันไม่ค่อยมีอะไรจะต้องหนูอะไรเป็นคนมั่นใจ
อืม
มากกว่าคนอื่น
แต่ว่าที่หนูมาเขาเรียกอะไร
ดาวดิ
สมัคร
สมัคร
ใช่หนูมาสมัครคือหนูตัวหนูเองหนูไม่ค่อยได้อยากเป็นนะคะเพราะว่าหนูไม่มั่นใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนื่องจากหนูอยากมีส่วนร่วมในการเข้ากิจกรรม
อ๋อ เหมือนแบบเขาขอความเป็นร่วมมืออย่างเงี้ยน้องก็เลยแบบเออสมัครมาอืมก็ทำได้
โอเคทัศนคติดีกว่า keyword พี่ขอ keyword เป็นคำว่าแรงบันดาลใจหนูจะพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับคำว่าแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ
อือฮึ
คิดว่า
นางงาม
หนูไม่เคยดูนางงาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดมาเลย
ตอบให้มันเป็นตัวหนูก็ได้โอเค
ขยายความมาเออ
หนูคิด
สวัสดีค่ะ
ใครอะ
เป็นอะไร
วิชาเราไม่มี
เราคิดว่าพี่เป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักคำว่าแรงบันดาลใจแล้วอยากจะขอความรู้ว่าเออแรงบันดาลใจในความคิดของหนูมันคืออะไรแค่นั้น
ในความคิดของหนูก็คือแรงบันดาลใจคือสิ่งที่ทำให้เราอยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นที่หนูอยากจะเป็นครูอังกฤษก็คือหนูมีแรงบันดาลใจมาจากครูดิวที่เขาสอนภาษาอังกฤษใน YouTube ค่ะหนูก็เลยอยากที่จะเป็นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค ทีนี้
กัน
พี่ขอคิดประเด็นหนึ่ง เป็น นี่เหรอ
ไว้
อาสาสมัคร
ยังไม่มาช้า
การทำงานอาสาสมัคร something like that
การทำงานอาสาสมัคร
หมายถึงให้หนู
อธิบายมาแบบ
อธิบายเป็น keyword หนูจะพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับคำนี้
ใช่ ว่าการ
อาสาสมัครก็คือการที่เรา มีจิตใจที่อยากจะช่วยงานต่างๆของมหาลัยหรือว่าของห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอาสาไปช่วยเขาทำ
แล้วมันมีความสำคัญไหม หนูคิดว่า
หนูคิดว่า มีความสำคัญ
ยังไง บอกมันจะส่งผลอะไรกับเราไหม
อ๋อ ถ้าเกิด ส่งผลยังไงก็คือสมมติว่าหนูมีจิตอาสาใช่ไหมคะหนูก็อาจจะได้แบบเก็บชั่วโมงกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีผลดีกับตัวเรา
โอเค สมมติ มันเป็นต่อไปนี้จะเป็น question อ่ะ หนูยากไม่เอาไม่อยากถามเลยอะ
ถามอันนี้ดีถามความคิดก่อนที่ว่าถ้าคิดถ้ามีคนมาว่าว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ่าถ้าสมมติว่ามีคนมาว่าหนูอะว่าหนูไม่สวยหนูไม่เหมาะกับการที่จะเป็นดาวของสาขานี้แบบใครแบบที่เรารู้จักมาว่าอะไรเนี่ยเราจะมีการตอบโต้เขาไปยังไงแล้วก็เราจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไง
จะรับมือยังไง
ถ้าเกิดมีคนมาว่าหนูไม่สวยหนูก็แอบเสียใจอยู่ แต่ว่า
จะรับมือยังไงกับมันกับเขา
ก็คือเราจะไม่สนใจกับสิ่งที่เขาว่าเรา
เพราะว่า
เพราะว่าเราก็เป็นตัวของตัวเอง
โอเค ทีนี้พี่มี another question ไหนวะ หนูเชื่อว่าการ ศึกษาเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมไหม
เป็นค่ะ
แล้วทำไมเปลี่ยนยังไง
อย่างไร
ก็คือ
ไม่เป็นไร
อืมการศึกษามันทำไมมัน
มันสำคัญค่ะ
อืม
ทุกคนเด็กนักเรียนทุกคนก็ต้องมีการศึกษา
อือฮึ
เช่นแบบเรียนสูงๆเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยแบบมันก็มี ผลต่อการสมัครงานอะไรเงี้ยค่ะต่อ
อ๋อ
อืม
อาชีพที่เราอยากจะเป็น
ต่ออนาคตเราเนาะ
ใช่
โอเค
อ่าไม่วัน
โอเค หนูคิดว่าการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยสำคัญต่ออนาคตของหนูไหม
สำคัญค่ะ
ยังไง
สำหรับหนูเพราะว่าหนูอยากเป็นครูหนูก็ต้องเรียนต่อมหาลัยอะค่ะเพื่อที่จะ
อืม
สอบใบประกอบวิชาชีพไปบรรจุข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค ได้ อยากถามเลยสิ
สิ่งที่ยากที่สุดไอ้สิ่งที่ท้าทายสุดในการที่เราเป็นผู้หญิงอ่ะคืออะไร
ความกลัว
อืม
แบบเรากลัวที่จะทำอะไรเราก็กลัวเราไม่อยากทำเรากลัวทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าเรากลัวผลเสียที่มันจะตามมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เรื่องอะไร
ในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องอะไรบ้าง
อันแบบไอ้นี่ได้ไหมแบบว่า
อย่างเช่นการที่จะมาเป็นแบบดาราเป็นดาวอะไรเงี้ยกลัวว่าตัวเองจะทำออกมาไม่ดี
อืม
แล้วคิดว่าผู้หญิงคนอื่นอะที่ไม่ใช่ตัวเราเองเนี่ยคนอื่นๆเขาต้องเผชิญอะแบบเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง
โอเค
แบบว่าที่มันท้าทายอะ
มันมีสิ่งที่มันท้าทายปะ
เออ กับผู้หญิง
ท้าทาย
ทั่วๆไปเลยผู้หญิงทุกๆคน
สำหรับผู้หญิง
ผู้หญิงทุกคน
อืมว่าเขาต้องรับมืออะไรเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ไอ้อันเนี้ยหนูคิดว่ามันมีปะสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้หญิงทุกๆคนเลยที่ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันหมดอะ
เป็นเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่มีโอเคหนูแค่ตอบมาว่ามันไม่มีโอเค
อืม
มันไม่มีก็ได้
โอเค
อืม
สำหรับหนู หนูไม่รู้ว่าคนอื่นเขากลัวอะไรบ้าง
โอเค
อืม
โอเค โอเคขอบคุณมากค่ะ
ความสามารถ
อ่าเราความสามารถพิเศษ
เอาความสามารถ
หนูทำอะไรได้บ้าง
for God
เนอะ หนูเล่านิทานได้
นิทานเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
Storytelling เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่า หนูเพิ่งสมัครมาเมื่อวานแล้วหนูแบบเตรียมตัวไม่ทัน
So
อ่า
เรานิทาน storytelling เนี่ยมันต้องมีการ
แอค
แสดง
แสด
action so you can do it right
ง action
ตอนนี้
ไม่ใช่
Once upon a time on a shore of the deep blue sea.
เอ่อ ไม่ยังไม่ต้องโชว์ตอนนี้ก็ได้แค่ถามเหมือนกันว่าสามารถไหมถ้าจะให้ทำ
เต้นร
เต้นพอได้
มันพอได้
ร้องเพลงได้ไหม
so แล้วถ้าหนูจะได้เป็นอ่ะแล้วหนูมั่นใจเรื่อง storytelling หนูจะสามารถ
คือ storytelling คือได้เลยนะ
เป็นแบบแสดงไปด้วยเล่าไปด้วยอย่างเงี้ยหนูโอเคใช่ปะ
ำอืม
ได้
โอเค ทำ
กลับบ้านได้ไหม
ได้แหละ
ได้เลยได้เลยกลับ
ได้
แต่ว่า
ดีๆนะแต่ว่าฝนตกอ่ะ
มึงไปบอกน้องคนอื่นก่อนปะ
เมมีกู
ไม่เหลือเลยอะ
อืม
ก็เลยแค่เวฟแบบคนเดียว
กลับได้แต่ว่า
บอกผู้หญิง
โอเคหนู หนูลูกทุกคน every